ไม่ว่าจะเป็นส้นเท้าแตกมานานกี่ปีหรือว่าลอกเป็นขุย วันนี้ถ้าเห็นแล้วถือว่าโชคดีมาก สิ่งนี้มันสุดยอดจริงๆ ที่ไหนอยากแห้งก็ทาตรงนั้น ถ้าคุณมีมือแห้งหยาบหรือเท้าแห้งหยาบ หรือแม้กระทั่งแตกจนเจ็บ ทาอันนี้ทุกคืน มันสุดยอดมากจริงๆ ไม่ว่าคุณจะอายุ สามสิบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ หกสิบ ปี ต้องลองใช้ดูจริงๆ ไม่ว่ามือจะแตกหรือลอกเป็นขุย หรือส้นเท้าหยาบ ทานี้วันละสองครั้ง ใช้ครั้งเดียวจะทำให้คุณอยากใช้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะส้นเท้าแตกมานานกี่ปีกี่เดือน วันนี้ถ้าเห็นแล้วถือว่าโชคดีมาก ผลดีไม่ดี เราไม่สามารถบอกได้ ลองเอาไปใช้ดูแล้วจะรู้เอง ส้นเท้าแตก มือหยาบ มีตาปลาบ่อยๆ ลองวิธีหลายแบบแล้ว มีเพื่อนแนะนำครีมต้านรอยแตกที่ดีมากๆนี้ ถ้าคุณมีปัญหามือเท้าแตกเป็นขุย ใช้มันเพื่อปรับปรุงได้ มีสารสกัดจากพืชเช่นปิโตรเลียมเจลลี่น้ำมันมะกอกน้ำมันผลไม้และอื่นๆ ซึมซาบได้ดี ให้ความชุ่มชื้นลึกถึงผิว กลิ่นหอม ทาบนผิวแล้วรู้สึกเย็นสบาย ไม่เหนียวเหนอะหนะ ที่ไหนแตกเป็นขุยก็ทาตรงนั้น ถ้าคุณมีปัญหามือเท้าแตกเป็นขุย ลองใช้ดู ถ้าได้รับสินค้าแล้วไม่ชอบหรือไม่ดี เรารับประกันคืนเงินใน เจ็ด วันโดยไม่มีเงื่อนไข ตอนนี้ราคาต่ำที่สุดในปี ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อหนึ่งแถม หนึ่ง ร้านขายยาไม่มีราคานี้แน่นอน ถ้าได้ถือว่าโชคดีมาก